สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ใต้ทางด่วน รามอินทรา แยกถนนประชาอุทิศ ข้างบนหัวผมนี่เป็นด่วนรามอินทรา พอดีเห็นเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงทางโค้ง ทางโค้งยูเทิร์น ถนนรามอินทรา เป็นของจราจรสน.วังทองหลาง แบ่งปันบรรยากาศแบ่งปันบรรยากาศ เป็นบริเวณหัวโค้ง หัวโค้งยูเทิร์น ข้างบนนี้เป็นทางด่วน ฉลองรัช อ่าอันนี้เป็นเรียบด่วนรามอินทรา แยกน่าจะเป็นแยกประชาอุทิศ อ่าถนนป้อม ถนนประชาอุทิศ เป็นของสน.วังทองหลาง ก็จะมายืนอยู่กันสามคนสามสี่คน ก็จะเรียกรถเข้ามา แบบนี้ ป้ายหน้าด่านไม่มีครับเพราะว่ามันเป็นหัวโค้งมันเป็นทางโค้ง พอโค้งมาก็จะเจอเลย มันเป็นทางโค้งก็จะเรียกรถเข้ามาแล้วก็อ่ามาเขียนใบสั่งกันแบบนี้แหละครับ ตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะบริเวณบนบนฟุตบาท จริงๆแล้วทางโค้งเนี่ยมันมันจะไม่มีทางมันจะไม่มีเว้าแต่อันเนี้ยไอ้ตรงเหล็กกั้นเนี่ยมันจะมีเว้าออกเห็นไหมเว้ามันจะหายไปเหล็กกั้นมันจะหายไปเปิดเป็นช่องให้เอาโต๊ะมาตั้ง พอโต๊ะมาตั้งได้ปุ๊บก็พากันมายืน จับตรงบริเวณ ยูเทิร์นใต้สะพานเป็นบริเวณยูเทิร์น มีตำรวจอยู่สามนาย เป็นของสน.วังทองหลาง ป้อมป้อมที่เห็นอยู่เนี้ยเนี่ยเนี่ยป้อมที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นป้อมป้อมถนนประชาอุทิศ ก็ให้ดูวิธีการปฏิบัติหน้าที่แล้วกันนะครับของจราจรสน.วังทองหลางดูว่า อ่าเรียกรถเข้าเรียกรถออกแล้วมันเป็นมันเป็นยูเทิร์น ยูเทิร์นใต้ทางด่วนอ่ะเออเนี่ยก็ดูเอาแล้วกันนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็มีกรวยมากั้นถนนสองเลนกรวยกั้นไว้ แบบนี้ อ่าป้ายก็จะตั้งไว้ตรงนู้นนู่นป้ายก็จะตั้งไว้หัวมุมนู้นนู่นป้าย ป้ายก็จะตั้งไว้หัวมุมนู้น แล้วก็มายืนกันสามคนแล้วก็เรียกรถเข้ามาแล้วก็มาเขียนใบสั่งกันบริเวณนี้ ทำเป็นพื้นที่เอากรวยมากั้นเรียบร้อยนะครับเห็นไหม อ่าสี่คนสี่คนนู้นอีกคนนึงนู่นอีกคนนึงนู่นคนนึง บริเวณนี้สามคนเนี่ยหนึ่งสองเดินเข้าป้อมไปแล้วคนนึง มาปฏิบัติหน้าที่กันอยู่สี่คนนะครับก็เป็นการน่าจะเป็นการเหยียบเส้นทึบ เพราะก่อนก่อนยูเทิร์นเนี่ยมันจะมีเส้นทึบนะครับ ถ้าใครมาเลนซ้ายเอ่อมาเลนเลนสอง แล้วจะยูเทิร์นเหยียบเส้นทึบเนี่ยก็จะโดนก็จะโดนใบสั่งตรงนี้ก็จะโดนตำรวจ ยืนคอยบริการอยู่ตรงนี้นะครับใครที่ อ่าใครใครที่ขี่มาตรงๆ ขี่มาตรงๆแล้วคิดได้เฮ้ยตัวเองจะยูเทิร์นพอหักยูเทิร์นมาปุ๊บมันจะเป็นเส้นทึบ พอเหยียบเส้นทึบปุ๊บก็จะมีตำรวจจราจรชุดนี้ คอย เรียก ออกใบสั่ง นะครับ อันนี้คือมันเป็น อ่าเป็นการเอาหน้ามาซึ่งเหตุนะครับเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะมายืนดักเกรง ตั้งใจที่จะมายืนดักจับคนที่ อาจจะยูเทิร์นแล้วไม่ได้ชิดไม่ได้ชิดขวามาอ่าตัวเองจะยูเทิร์นแต่ไม่ได้ชิดขวามาพอมาถึงใกล้ๆแล้วมาค่อยมาเบี่ยงเข้ากลายเป็นว่าเหยียบเส้นทึบนะครับก็กลายเป็นว่า อ่าหน้าซึ่งเหตุ พอเอาหน้าซึ่งเหตุปุ๊บก็จะมีตำรวจจราจรมาคอยบริการ ออกใบสั่งให้กับคนที่เหยียบเส้นทึบ นะครับยูเทิร์นใต้ทางด่วนข้างบนนี้เป็นทางด่วนฉลองรัช ตรงนี้เป็นแยก ถนนประชาอุทิศเป็นของสน.วังทองหลาง ก็เห็นประจำนะครับเห็นบ่อยๆนะก็คือการปฏิบัติหน้าที่ก็คืออ่า ถ้าถ้าถ้าภาษาตำรวจเขาก็จะเรียกว่าเหตุซึ่งหน้านะครับแต่ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเอาหน้ามาซึ่งเหตุ นะก็คือพากันมายืนเล็งเห็นไหมนะเห็นไหม เนี่ย ยืนเล็งว่าคันไหนเหยียบเส้นคันไหนไม่เหยียบเส้นคันไหนทำถูกกฎหมายคันไหนไม่ทำถูกกฎหมาย อ่ะผมผมไม่ได้ว่าผิดหรือไม่ผิด ผมมานำเสนอแล้วก็มาบอกถึงต้นเหตุวิธีการนะครับว่าที่มายืนนี่ยืนเพราะอะไรยืนเพราะว่ามาดูคนขับรถเหยียบเส้นทึบอ่าแล้วก็กฎหมายให้อำนาจเจ้าหน้าที่เมื่อพบเหตุซึ่งหน้าก็สามารถออกใบสั่งได้อ่าอันนี้ก็คือเห็นไหมมายืนเพื่อเอาเอาหน้ามาซึ่งเหตุนี่ ยืนเพื่อเอาหน้ามาซึ่งเหตุ พอเห็นรถที่พอเห็นรถที่ตีโค้งอยู่รถที่ตีโค้งมานู่นนะครับ รถคันไหนที่ไม่ได้ชิดขวาแต่มาเบี่ยงเข้ายูเทิร์น ก็จะกลายว่าเหยียบเส้นทึบ ผิดกฎหมายจราจรผิดสัญญาณจราจรบนพื้นถนนอ่านะครับ ไม่ได้ผิดสัญญาณมือนะครับ ไม่ได้ผิดสัญญาณมือนะผิดสัญญาณจราจรบนพื้นถนน ก็คือเส้นทึบนั่นแหละเขาก็จะมายืนดักจับ ไอ้คนที่เหยียบเส้นทึบ เหยียบเส้นทึบเพื่อที่จะยูเทิร์นบริเวณนี้เนี่ย นะครับมันเป็นบริเวณยูเทิร์น อันนี้เป็นเลียบด่วนรามอินทรา ใครที่จะยูเทิร์นหรือเลี้ยวหรือ จะยูเทิร์นเนี่ยต้องชิดขวาสุดเท่านั้นนะครับชิดขวาสุดเท่านั้น ไม่ใช่ว่าชิดเลนสองแล้วพอถึงบริเวณยูเทิร์นแล้วหักเข้ามาหักเข้ามาไม่ได้นะครับมันผิดกฎหมาย แล้วก็มีตำรวจจราจรคอย จับคุณอยู่นะนะ คอยจับแต่ตอนนี้อำนวยการอันนี้อันนี้ ตอนนี้เรียกอำนวยการจราจรเนี่ยตอนนี้เรียกอำนวยการจราจรแต่ก่อนหน้านี้เคยยืนจับนะก่อนหน้านี้คือยืนจับ นะครับ แต่ตอนนี้อำนวยการจราจรแล้วเปลี่ยนเป็นการอำนวยการจราจรไปแล้วแล้วก็หายหมดแล้ว หายไปแล้วตำรวจสี่คนหายหมดแล้วโต๊ะนี้ก็โล่งแล้วเมื่อกี้ทั้งเครื่องออกใบสั่งทั้งใบสั่งเต็มโต๊ะตอนนี้หายหมดแล้ว นะ เหลือหนึ่งนายคอยอำนวยการจราจรนี่คือหน้าที่หลักของตำรวจจราจร คอยอำนวยการจราจรคอย โบกรถ นะครับแต่เมื่อกี้มันเป็นการเอาหน้ามาซึ่งเหตุคอยจับรถที่เหยียบเส้นทึบก่อนจะยูเทิร์น เนี่ยแล้วก็เรียกเข้ามาแล้วก็เอากรวยไปวางกั้นยูเทิร์นไว้ ซึ่งยูเทิร์นเป็นสองเลนนะครับยูเทิร์นเป็นสองเลน แต่ ท่านเอากรวยมากั้นให้มันเหลืออยู่เลนเดียวอีกเลนนึงคอยเรียกรถเอามาออกใบสั่งหัวโค้ง ก็ฝากพี่โจ้ด้วยละกันนะครับ ฝากพี่โจ้ด้วยละกันการปฏิบัติหน้าที่ มัน ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับท่าน การปฏิบัติหน้าที่มันดีครับแต่บางครั้งนะครับอุปกรณ์เครื่องมือสถานที่ไม่อำนวยผมก็ว่าไม่น่าไม่น่าที่จะตั้งไม่น่าที่จะตั้งนะ นะครับอุปกรณ์ครบเครื่องมือครบสถานที่ปลอดภัย สถานที่อำนวยอันนี้ค่อยว่ากันนะครับแต่ในลักษณะนี้ในลักษณะนี้ก็ดูเอาความดูความเหมาะสมแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้มา ขัดขวางหรือกีดขวางนะ ดูบริเวณที่ผมนั่งเห็นไหมเนี่ย มีเกาะกั้นเห็นไหมผมนั่งอยู่ในเกาะด้วยซ้ำไปเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง เนี่ยผมนั่งอยู่ในเกาะเห็นไหมเกาะเห็นเกาะกั้นไหม ผมอยู่ในเกาะด้วยซ้ำไปไม่ได้ไปกีดขวางไม่ได้ไปขัดขวางใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามานำเสนอแล้วก็ผมก็นั่งอยู่ห่างๆด้วยไม่เข้าไปใกล้ด้วยเห็นไหมเนี่ยบริเวณที่ผมนั่งเนี่ย มันมี barrier กั้นเห็นไหม มานำเสนอปฏิบัติการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจราจรสน.วังทองหลางครับ เนี่ยป้ายก็อยู่นี่เนี่ยป้าย ป้ายก็อยู่นี่ กล้อง ซี ซี ที วี อยู่ไหนไม่รู้นะครับแต่มีโต๊ะนี่มีโต๊ะไว้คอยบริการตอนนี้อุปกรณ์บนโต๊ะหายหมดแล้ว แจ้งความดำเนินคดีเลยพี่นราพัฒน์นราทิพย์แจ้งความดำเนินคดีแล้วครับถ่ายรูป ถ่ายรูปภาษีพรบถ่ายทะเบียนรถแล้วก็ถ่ายตอนที่เขาขี่บนถนนสาธารณะ ถ่ายเสร็จเอาไปแจ้งความขนส่งเลยครับรับรองโดนไม่เหลือไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายพี่จริงๆอ่าตอนนี้เป็นการอำนวยการจราจรนะครับ แต่เมื่อกี้เป็นการเอาหน้ามาซิ่งเหตุ ตอนนี้อำนวยการจราจรแล้ว เห็นไหมกลวยเกยหายหมดแล้ว เมื่อกี้นี่โอ้โหนี่ นี่ ที่วางป้ายวางกลวยเขา ตอนนี้หายหมดแล้วนะ โอเค นำเสนอ แบ่งปัน แบ่งปันบรรยากาศ ทำถูกทำดีก็ว่ากันไป เรา เราไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะครับ เราสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ที่ตรงไปตรงมาโปร่งใสตรวจสอบได้ ผมไม่ได้มีอคตินะ แต่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นหน้าที่ของสมาคมนักรบด่านเถื่อน เราเห็นการปฏิบัติหน้าที่ตรงไหนที่มันไม่เป็นไปตามระเบียบเป็นไปตามคำสั่งเราก็นำเสนอแค่นั้นเองนะครับ ผิดถูกผู้บังคับบัญชาก็ดูเอาเองแล้วกันนะตามนั้นนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านเดินทางต่อเจอข้างหน้าก็ลงอีกไอ้นี่เป็นการเดินทางเดินทาง ของตัวผมเองเมื่อกี้ไปแยก พงเพชรมา ไปนำเสนอข่าวที่แยกพงเพชรมาพอดีขี่มาผ่านมาเจอก็นำเสนอให้อีกที เดี๋ยวถ้าเจอข้างหน้าก็ลงอีกนะขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ